เป็นส
ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 575 ฆาตกรรมเพื่อนศิษย์ตอนที่ 3ใช่อยู่ที่ว่าในเมืองหลวงแคว้นฉี อูเสวยเคยมีข่าวลือเลวร้ายแพร่สะพัดไปทั่วเมือง แต่ณวันนี้ทั่วทั้งแคว้นฉีมีใครยังพูดดูหมิ่นเหยียดหยามนางสักคำหรือไม่ คุณหนูที่ทุกคนเคยรังเกียจจากความยโสก้าวร้าวจนเหลือทน บัดนี้ได้กลายเป็นคุณหนูที่เป็นที่เคารพนับถือที่สุดในแคว้นฉี การแก้แค้นนั้นไม่สำคัญว่ามันจะใช้เวลานานเท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่าสามารถล้มศัตรูได้ในทีเดียวเลยหรือเปล่า ฟ่านฉีถึงกับอ้าปากค้าง แต่ไม่สามารถพูดออกมาได้สักคำ ส่วนฟ่านจัวก็เทชาให้กับฟ่านฉีและอูเสวีย พลางหัวเราะและพูดอย่างนุ่มนวลพร้อมกับรอยยิ้มว่า พี่ใหญ่ยังไม่เชื่อในความสามารถของอูเสวียอีกหรอ ที่เขายังไม่เคลื่อนไหวในตอนนี้ ก็เพราะเขาต้องการให้เรื่องมันกระพือไปให้มากกว่านี้นะสิ แล้วเราจะรอจนกว่าคนร้ายตัวจริงจะเผยตัวออกมา จากนั้นก็ค่อยลงมือ นั่นจะไม่น่าพอใจมากกว่าหรอ ฟ่านฉีก็ยิ้มอย่างขมขื่นและส่ายหัว มันอาจจะสะใจกว่า แต่เมื่อข่าวลือแพร่กระจายออกไปมากๆ พวกเขาก็จะพากันเชื่อมากขึ้น และศิษย์พวกนั้นก็จะ ฟ่านจัวก็ยิ้มอย่างอ่อนโยนและรับรองกับพี่ชายของเขาว่า อย่าห่วงเลย พอน้องอูเสือลงมือ สถานการณ์ทั้งหมดก็พลิกกลับแน่นอน ในตอนนั้น ฟ่านฉีก็ถอนหายใจอย่างหมดหนทาง ในเมื่ออูเสือกับฟ่านจัวต่างสงบนิ่งกันมาก ความกังวลและร้อนใจของเขาก็สงบลงไปด้วย แล้วเราได้ข่าวอะไรจากกองทัพรุ่ยหลินบ้างหรือไม่ อยู่ๆอูเสือก็ถามออกมา ทำให้ฟ่านฉีรู้สึกประหลาดใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า ข้าได้ยินว่าพวกเขาจะมาถึงที่นี่ในอีก5 วัน ฟ่านฉีพูดพร้อมกับนวดขมับ เขาไม่แน่ใจว่า หลงฉีจะพอใจกับวิธีที่สำนักศึกษาเฟิงหัวใช้จัดการกับเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นหรือไม่ มุมปากของอูเสือก็โค้งขึ้นเล็กน้อย ฟ่านจัวรู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นรอยยิ้มเล็กๆของอูเสือ ไม่ต้องสงสัยเลย นั่นเพราะว่าใบหน้าที่ละเอียดอ่อนนั้นเป็นใบหน้าของผู้เยาว์อายุน้อย แล้วทำไมแค่รอยยิ้มเล็กๆนั้นก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนจะหายใจไม่ออก 5 วันก็พอ อูเสือก้มลงมองเงาสะท้อนของนางในถ้วยชา ดวงตาของนางทอประกายมุ่งมั่น ฟ่านฉีก็อยู่ที่นี่ต่ออีกนิดหน่อยแล้วจากไป ในตอนที่เขาออกไปนั้น สีหน้าของเขายังคงกังวลอย่างชัดเจน ฟ่านจัวก็มองตามหลังพี่ชายที่กำลังจากไปด้วยความกังวลและร้อนใจ แต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมา ท่านพี่ของข้าคนนี้มีจิตใจที่บริสุทธิ์จริงข้าเชื่อว่าน้องอูเสือคิดไว้อยู่แล้วว่าใครคือคนร้ายตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังแผนการทั้งหมดนี้ ในขณะที่พูดฟ่านจัวก็เอามือเท้าคางรอยยิ้มอ่อนโยนประดับอยู่บนใบหน้าอันหล่อเหลาของเขา เขาจ้องมองไปยังใบหน้าของอูเสืออย่างรู้ทัน อูเสือก็เลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งพร้อมกับกล่าวว่า นอกจากคนโง่ที่รนหาที่ตายยังจะเป็นใครไปได้อีกล่ะ คนที่สามารถปลุกปั่นศิษย์ในสำนักศึกษาเฟิงหัวได้มากมายในเวลาอันสั้นเช่นนี้และยังสามารถกระจายข่าวลือชั่วร้ายได้อย่างรวดเร็วนอกจากคนที่นางคิดเอาไว้ก็ไม่มีใครอื่นอีกแล้วที่สามารถทำเรื่องทั้งหมดนี้ได้ ตอนแรกนางก็หาเรื่องข้าเพื่อจะใช้ข้าเล่นงานฟ่านฉีแต่ตอนนี้นางเปลี่ยนเป้าหมายมาเล่นงานข้าแทนแล้ว <laughs> อูเสือพูดพร้อมกับหัวเราะอย่างเย็นชาขณะที่หมุนถ้วยชาหยกขาวในมือชาในถ้วยนั้นกระเพื่อมเป็นระลอกและปล่อยกลิ่นหอมออกมาเล็กน้อย เมื่อเอาชนะใจนางไม่สำเร็จแถมโดนปฏิเสธกลับไปอย่างหยาบคายหนิงซินก็ยังไม่ยอมแพ้จะบอกว่ากล้าหาญหรือหัวทึบอย่างไม่น่าเชื่อดีล่ะนางจนมุมแล้วถึงได้แก้แค้นแบบโง่เง่าเช่นนี้ <laughs> แต่ข้าคิดว่านางกำลังรู้สึกจนมุมซะมากกว่าละนะไม่งั้นนางไม่ทำอะไรแบบนี้หรอกนางต้องกำลังรอให้เจ้าทนไม่ไหวเมื่อถูกรายล้อมด้วยศัตรูทุกๆด้านโดยไม่มีใครให้ขอความช่วยเหลือ ก่อนที่นางจะปรากฏตัวต่อหน้าเจ้าเพื่อยื่นมือไปช่วยดึงเจ้าออกมาจากสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกรอยยิ้มของฟ้านจั่วกว้างขึ้นราวกับสนุกสนานและหัวเราะออกมาเสียงดัง วิธีการโง่ๆของหนิงซินหลอกลวงได้แต่พี่ใหญ่ผู้แสนซื่อของเขาเท่านั้นแหละแต่เมื่อใช้กับอูเสวียมันก็เป็นเพียงแค่การละเล่นของเด็กไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นอุบายเลยด้วยซ้ำใช้ความคิดแค่นิดเดียวทุกอย่างก็กระจ่างใสแล้ว ข้าอยากจะเห็นจริงๆว่านางจะมาขอให้ข้าฉีกหน้าแบบไหน อูเสวียตอบพร้อมกับที่ดวงตาของนางส่องประกายเย็นเยือก ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 576 ฆาตกรรมเพื่อนศิษย์ตอนที่ 4ถ้าหนิงซินไม่ได้ประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินไปก็หมายความว่าหนิงซินประเมินอูเสวียต่ำไป ใช้แผนเล่นงานนางอย่างนั้นหรือหนิงซินไม่มีสมองพอหรอก อีก5 วันข้าจะให้นางรู้ว่าการที่ไม่สามารถปกป้องตัวเองได้อย่างแท้จริงนั้นเป็นอย่างไร อูเสวียพูดขณะที่วางถ้วยหยกขาวลงบนโต๊ะอย่างนุ่มนวล ถ้าคนมันรนหาที่ตายนางก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ช่วยเหลือ ในช่วง3 วันตั้งแต่ที่อูเสวียกลับมาที่สำนักศึกษาเฟิงหัวข่าวลือเกี่ยวกับนางก็ไม่ยุติลงเลยศิษย์บางคนถึงกลับมาที่ประตูป่าไผ่น้อยและเคลื่อนก้อนหินเข้าไปข้างในหินทุกก้อนถูกเล็งไปที่ห้องที่อูเสวียพักอยู่หลายครั้งที่ฟ้านฉีมาที่ป่าไผ่น้อยเขาจับศิษย์ที่มาก่อกวนได้และได้ดุด่าพวกเขาก่อนจะไล่ออกไป แม้แต่อาจารย์หลายคนก็เข้าร่วมวิพากษ์วิจารณ์ด้วย ซึ่งถ้อยคำด่าว่าทั้งหมดนั้น ก็มาจากอาจารย์ฝ่ายสัตว์อสูรวิญญาณ ซึ่งต้นตอก็คืออาจารย์ที่ได้พบกับอูเสวียแค่ครั้งเดียวในห้องเรียน เฉียนหยวนเหอ พูดกันว่าศิษย์คนหนึ่งได้ไปหาเฉียนหยวนเหอและถามความคิดเห็นของเขาเกี่ยวกับอูเสวีย เฉียนหยวนเหอก็ให้คำตอบด้วยการตำหนิอูเสวียไม่หยุดหย่อนตั้งแต่หัวจรดเท้าโดยปราศจากความเมตตาใดๆ อีกทั้งพูดกระทั่งว่าเป็นความเสื่อมเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาที่เคยสอนลูกศิษย์เช่นนั้นมา โดยคำตอบของเฉียนหยวนเหอนั้นทำให้ศิษย์ที่ไม่พอใจอูเสืออยู่แล้วยิ่งเชื่อว่าข่าวลือร้ายๆนั้นเป็นเรื่องจริง ความเกลียดชังและความโกรธเคืองปะทุขึ้นไปทั่ว และตอนนี้เองฟ่านฉีก็มาที่ป่าไผ่น้อย เขาเห็นศิษย์กลุ่มหนึ่งขวางประตูอยู่ ในตอนนั้นพวกเขาพากันด่าทอสาปแช่งอูเสืออย่างหยาบคาย ซึ่งระคายหูยิ่งนัก อูเสืออย่าคิดนะว่าซ่อนตัวอยู่ที่นี่แล้วจะหนีการลงโทษไปได้น่ะ เจ้าฆ่าเพื่อนศิษย์ด้วยกัน เจ้าคนต่ำช้า การกระทำเลวๆของเจ้าจะทำให้เจ้าตายสักวัน ข้าขอให้เจ้าไม่ได้ตายดี เจ้าคนขยะ เจ้าคนไร้ค่า ควรออกไปจากสำนักศึกษาเฟิงหัวนี้ได้แล้ว มีเจ้าอยู่ที่นี่ก็เป็นความเสื่อมเสียอย่างถึงที่สุด อุ๊ย ไอ้เจ้าคนหน้าด้าน สารเลว ทำไมเจ้าไม่ตายตายไปซะ ฟ่านฉีได้เข้ามาใกล้ป่าไผ่น้อยนี้ ก็ได้ยินคำด่าทอพวกนี้อย่างชัดเจน ใบหน้าของเขาถึงกับมืดมนทันที พวกเจ้าทุกคนหุบปากไปซะ ใครอนุญาตให้พวกเจ้ามาก่อความวุ่นวายที่นี่ ไม่มีใครรู้กฎของสำนักศึกษาเฟิงหัวหรือไง คนที่เข้ามาที่ป่าไผ่โดยไม่ได้รับอนุญาต จะถูกไล่ออกทันที นี่พวกเจ้าคงไม่อยากอยู่ในสำนักศึกษาเฟิงหัวกันแล้วกระมัง สีหน้าของฟ่านฉีนั้นแสดงออกมาอย่างเคร่งเครียด ขณะที่ตะโกนใส่ศิษย์กลุ่มนั้นด้วยความโกรธ หลังจากที่ถูกฟ่านฉีตะโกนใส่ ศิษย์พวกนั้นก็พากันตัวสั่น ขาของพวกเขาตั้งใจจะหนี แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมพวกมันถูกแรงกระตุ้นบางอย่างให้ก้าวขึ้นไปข้างหน้า ซึ่งทำให้ในตอนนี้พวกเขายืนอยู่ต่อหน้าฟ่านฉีอย่างท้าทาย ศิษย์พี่ฟ่าน พวกเราทุกคนเคารพศิษย์พี่ ก็เพราะศิษย์พี่เป็นคนยุติธรรมเสมอ แล้วทำไมศิษย์พี่ถึงยังปกป้องอูเสืออยู่อีกล่ะ ข้าแน่ใจว่าศิษย์พี่รู้เรื่องที่มันพยายามขโมยตำแหน่งจากหลีจือมู่ แต่ศิษย์พี่ก็ยังคงปกป้องอูเสือซ้ำแล้วซ้ำเล่า ครั้งนี้มันก็ยังไม่ยับยั้งชั่งใจ ยื่นมือสกปรกของมันมาทำร้ายเพื่อนศิษย์ของเราอีก มันฆ่าหลีจือมู่นะ แล้วศิษย์พี่ยังปกป้องมันอยู่ได้ นี่ศิษย์พี่เป็นคนเดียวกับศิษย์พี่ฟ้านที่พวกเราเคารพนับถือมาตลอดจริงๆหรือไม่ เจ้าเศษสวะนั่นน่ะ มันโหดเหี้ยมอำมหิต เลวทรามต่ำช้า ทั้งความคิดและการกระทำของมัน ทั้งหมดเป็นเพราะศิษย์พี่คอยปกป้องมันตลอดเวลา จากที่มันเลวอยู่แล้ว มันก็กลายเป็นโคตรสารเลว ศิษย์พี่ฟ้าน ศิษย์พี่จะทำตัวเลอะเทอะเหลวไหลแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนกัน ถ้าศิษย์พี่ยังยืนกรานไม่แยกแยะผิดถูก ก็อย่ามาโทษพวกเรา ถ้าเราจะสูญเสียศรัทธาที่มีต่อศิษย์พี่ ผู้เยาว์ที่เป็นหัวหน้ากลุ่มพูดกับฟ่านฉีด้วยสีหน้าโกรธเคือง ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะไม่มีใครสงสัยในความยุติธรรมและคุณธรรมของฟ่านฉีเลย แต่ตอนนี้หลังจากเกิดข่าวลือขึ้นมาหลายครั้งตำแหน่งฟ่านฉีในหัวใจของศิษย์คนอื่นๆก็ลดลงเป็นอย่างมาก และคำพูดของเขาก็ไม่มีน้ำหนักเท่าเมื่อก่อนอีกต่อไป นี่เป็นครั้งแรกที่มีศิษย์มาว่ากล่าวฟ่านฉีต่อหน้าเขา ดวงตาของฟ่านฉีก็เบิกกว้าง เขาหายใจแรงจนหน้าอกพองขึ้นด้วยโทสะที่พุ่งขึ้นมาอย่างกระทันหัน